นะคะ จะปรากฏในเอกสารช้อยส่วนมากจะเป็นบทที่1นะคะ จะเป็นบทที่1ว่าในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นและความหมายของมัน เนาะมันจะเรียงกันไปเรื่อยๆนะคะมันจะเรียงว่าภูมิปัญญาท้องถิ่นหมายถึงอะไร วรรณกรรมพื้นบ้านหมายถึงอะไร วรรณกรรมพื้นบ้านและภาษานี่อันนี้ตัวนี้คำขีดเส้นใต้ตัวนี้เน้นเฉพาะตัวนี้นะแล้วมันจะเป็นคำที่ล้อกันท่านจะต้องไปอ่านเอกสารซ้ำอีกทีหนึ่ง แล้วมันจะเรียงตัวอักษรตัวไหนเรียงถูกต้องก่อนเป็นคำตอบที่ถูกนะคะแต่ถ้าเป็นตัวเรียงจากคำตอบข้อที่1แต่มันจะเป็นคำที่10 11 12เป็นต้นไป จะมักไม่ใช่นะคะ จะมักไม่ใช่คำตอบนะคะ
ง่ายเกิน มันคิดเรียนที่ คือนี่วิ่งมาตลอดเลย เหนื่อยละ
ค่ะ แล้วทีนี้ถ้าเริ่มตั้งแต่ข้อ10เป็นต้นไปเนี่ยเขาจะบอกว่าอ่านตามเอกสารโดยละเอียดหน้าที่นะคะ
เริ่ม เล่นแล้วนะ
ท่านจะต้องไปอ่านหน้านั้นก่อน แล้วเรียงตามตัวอักษร ไม่ใช่ว่าโอ้เอาตัวนี้แหละน่าจะไม่ใช่นะคะท่านต้องไปอ่านหน้านั้นก่อนแล้วมันจะเรียงตามตัวอักษรเลยนะคะอันนี้ใช้ปฏิภาณและไหวพริบของตัวเองว่าเรียงตามตัวอักษรแบบไหน นะคะ ช่วงทำข้อสอบขออนุญาตปิดโทรศัพท์นะคะหรืองดเสียงเนาะ จะไม่ให้รับโทรศัพท์นะคะ ทำไมรู้สึกสั่นๆยังไงไม่รู้สงสัยอยากกินอีกเนื้อย่างแน่ๆ หิวแล้วเดี๋ยวลงไปเย็นนี้เจอกันก็ เย็นนี้นะคะ พรุ่งนี้เช้านะคะ โยมอาจารย์จะส่งข้อมูลมาให้คะแนนนะคะ ไปที่ไลน์นะคะ ให้ทุกคนเปิดดูว่าตัวเองได้คะแนนเท่าไหร่ ถ้าได้ต่ำกว่าเกณฑ์นะคะ ถ้าได้ต่ำกว่าเกณฑ์ก็ inbox มาว่าทำอย่างไรจึงจะสามารถผ่านตามเกณฑ์ได้ ดังนั้นตัวนี้จะเป็นตัวที่ช่วยให้ท่านผ่านนะคะ ช่วยให้ท่านผ่าน ดังนั้นกอไก่ขอไข่เนี่ย กาถูกก็ถูกเลยนะคะ ฉะนั้นต้องให้ถูกทั้ง 20 ข้อ อันนี้ขอย้ำว่าต้องถูกทั้ง 20 ข้อ หลวงพ่อประหยัดบอกว่า โอ้ โยมเอ้ย ออกอะไรง่ายๆ ขนาดนี้
โอ้ย
หลับหูหลับตาโยนปากกาจิ้มตรงไหนนะ
พูดแล้ว
ไม่สมภูมิเป็นด็อกเตอร์เลยนะนี่ กระจอกมากนะ